สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราปลาแกะกันนะครับ ปลานิลทอดกรอบๆแกะแล้วนำไปผัดกะเพราหอมๆเผ็ดๆราดข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่ดาวเยิ้มๆอร่อยสุดๆ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็มีปลานิลครับ ใบกะเพรา กระเทียมสับ พริกขี้หนูแล้วก็พริกแดงจินดาครับผสมกันครับ มีไข่ไก่ครับใช้เป็นทำไข่ดาวนะครับ น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย เกลือป่นครับ สำหรับปลานิลก่อนที่เราจะทอดนะครับ ให้เราโรยเกลือนิดหน่อยนะครับ ตัวปลานะครับ ให้พอปลาเรามีรสชาตินะครับ มันก็จะทำให้ปลาเราไม่ติดกระทะด้วยนะ หลังจากนั้นก็ให้เราตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยนะครับ ให้มีควันขึ้นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันลงไปนะครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับให้เราใส่ปลาเลยนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนะครับ ในการทอดครับ เราอย่าเพิ่งไปขยับมันนะครับ รอให้ปลามันเซ็ตตัวก่อนนะครับ พอสุกเหลืองกรอบดีแล้วก็ตักไปพักให้เย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแกะเอาแต่เนื้อมันนะครับ ปลาที่เราแกะแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แกะเป็นชิ้นพักไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดาวไข่กันก่อนนะครับ ดาวไข่ดาวเสร็จแล้วเราก็จะมาผัดกะเพรากันเลยนะครับ กระเทียมลงไปก่อนเลยครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมสับนะครับ แยกกับพริกนะครับ ใครจะตำรวมกันก็ได้นะครับ แต่ผมทำแบบนี้แล้วมันกระเทียมมันจะหอมนะครับ เจียวกระเทียมไปแป๊บหนึ่งนะพอได้กลิ่นนะครับ ก็ตามด้วยพริกเลยครับ เผ็ดๆเลยครับวันนี้ ใช้เป็นพริกขี้หนูกับพริกจินดารวมกันนะครับพริกขี้หนูนี่จะได้ความหอมนะครับ ผัดจนพอได้กลิ่นฉุนกลิ่น พริกกระเทียมก็ปรุงเลยครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลครับ แล้วก็น้ำเปล่าหน่อยครับ ก็ชิมรสดูนะครับ ก็ใส่ปลาเลยครับ ตามด้วยใบกะเพราเลยครับ ครับ แค่นี้ครับ กะเพราปลาแกะครับ เผ็ดๆครับ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กะเพราปลาแกะครับ ไข่ดาวเยิ้มๆครับ เผ็ดๆเลยครับน่ากินมากครับ วันนี้ไม่มีช่วงกินโชว์อีกแล้วนะครับ มาครับเพื่อนๆทุกคนครับมาทานข้าวด้วยกันครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ